เข้าเพชรบุรีแล้วครับ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีเพชรบุรีกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมานำลงครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งณสถานีเพชรบุรีเป็นขบวนรถ ธรรมดาที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ แต่ตามกำหนดเวลาขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเพชรบุรี
หลังคาตรงนี้รื้อออกแล้วนะครับ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับ
ความคืบหน้าครับ ที่เพชรบุรีนะครับ ผมจะซื้อน้ำสักขวดไม่รู้จะมีขายหรือเปล่า
และเมื่อขบวนรถนี้ออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาตะโบด หนองไม้เหลือง หนองจอก หนองศาลา เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีเพชรบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ